พี่น้องเอ๋ย ฟังเบิ่งเด้อ ฟังเบิ่งเด้อเพิ่นว่าเสื้อสัตว์อ้อยมันบ่ฮ้อนสิขมเป็นอีจังแสงตะเว้นบ่ฮ้อนเย็นนกไปได้แต่ว่าใจอันว่าใจของคนนั้นบ่คือกันดอกกับเก่ามาว่างหันได้พี่น้องเอ้ยบางคนฮ้อนฟังเผาบางคนให้กับบ่ติงบางคนอยู่นิ่งๆแต่ใจเพิ่นนั้นหุนหันแท้กะคนดอกคือกันแต่ว่าใจบ่ครึ่งคาย แม้แต่สายตระกูลเดียวเนาะกันซ้ำแต่จิตใจก็ยังต่างหันเด้พี่น้องเอ้ยภาษาอีหยังกับผู้ฟังตั้งนับล้านสิฟังค่อยได้ทุกคน อีตนค่อยกะบ่หลายดอกนะ ค่อยว่าในนั้นเนาะพี่น้องเอ้ย แต่ก็บ่ถือสากันเนาะพี่น้องเนาะคนเฮาจิตใจมันบ่คือกัน แล้วก็บ่พานว่ากันได้พี่น้องได้เฮ้อคลิปนี้ผู้ข่าวก็มาอีกคือเก่านั่นล่ะพี่น้องเอ้ยคือนำนิทานก็มาฝากพี่พักน้องอีกเหมือนเดิมแต่ว่าก่อนจะไปฟังนิทานกันนะก็มาฟังสิ่งที่ผู้ข่าอยากฝากไว้กับพี่กับน้องกันก่อนเนาะพี่น้องเนาะ สิ่งที่ผู้ข่าอยากฝากไว้กับพี่กับน้องนั่นก็คือก่อนนาการเกษตรและก็ห้านอาหารอ้อยนาบ้านหนองบัวทาเมืองสงขลา ก่อนนาการเกษตรนะเพิ่นรับใช้บริการทางด้านการเกษตรครบวงจรพี่น้องเอ้ย
แม่นแล้ว ก่อนนาการเกษตรเพิ่นเปิดรับใช้บริการทางด้านการเกษตรครบวงจร บ่ว่าจะเป็นเบิกป่าไถนาคุณดอก แล้วก็เกี่ยวข้าวอัดเฟือง สำหรับผมแม่พี่น้องที่อยู่ในเขตเมืองสงขลาถ้าหากท่านใดสนใจอยากสิว่าจ้างแล้วก็เรียนเชิญท่านติดต่อไปได้เลยขน่อยตามเบอร์ 030 4926 277พี่น้องเอ้ยแล้วเขาบอกว่าท่านสิบ่ผิดหวังถ้าหากท่านเรียกใช้บริการของทีมงาน ก่อนนาการเกษตร
แต่หากท่านใดอยากพักผ่อนหย่อนใจหรือว่าเลี้ยงสังสรรค์หมู่คู่สู่สาวและก็เมียจังซี่นะพี่น้องนะก็ค่อยขอเรียนเชิญท่านแวะไปที่ห้านอาหารอ้อยนาบ้านหนองบัวทาเมืองสงขลาพุ่นละเด้อพี่น้องเอ้ยที่นั่นเพิ่นมีครบมีกินมีดื่มมีบันเทิงครบพี่น้องเอ้ย เมาแล้วกลับบ่ได้เพิ่นมีที่พักให้พร้อมพี่น้องอยู่บ้านอื่นบ้านไกลไปบ่ถือก็โทรถามเพิ่นก่อนก็ได้ตามเบอร์030 9952188เรื่องของท่านมีการมีงานจะได้เครื่องเสียงหรือว่าวงดนตรีอิเล็กโทรนก็โทรหาเพิ่นได้อีกคือกันนั่นละ ต้อยอ้อยนาเหมือนเดิมพี่น้องเอ๋ย ผู้ข้าขอรับรองว่าท่านสิบ่ผิดหวังหากท่านเรียกใช้บริการวงดนตรีอิเล็กโทรนวง เย็นอ่อนสอนของยังอ้ายเฮียต่อยเจ้าของห้านอาหารอ้อยนาบ้านหนองบัวทาเมืองสงขลาขน่อย
แม่นแล้ว ถ้าหากท่านใดสนใจอยากสิว่าจ้างวงดนตรีอิเล็กโทรนงานน้อยงานใหญ่ใกล้ๆเพิ่นก็ไป นั่นก็คือวง
เย็นอ่อนสอนขน่อยขน่อยขน่อย
เย็นอ่อนสอน
ในวงเพิ่นสิมีนักฮ้องสายหญิงคีย์บอร์ดโฆษก
แล้วก็เครื่องเสียงครบครัน บริหารงานโดยยาอ้ายเสียต่อยเจ้าของห้านอาหารอ้อยนาบ้านหนองบัวทาเมืองสงขลาพี่น้องเอ๋ย ถ้าหากท่านใดสนใจก็โทรไปได้ตามเบอร์
0309952188 พี่น้องเอ๋ย รับรองว่าท่านสิบ่ผิดหวัง รับประกันคุณภาพโดยยาอ้ายเสียต่อยเจ้าของร้านอาหาร อ้อย นานๆๆ บ้านหนองบัวท่า ขะน้อย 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 เอาละ บัดนี้สิไปเล่านิทานให้ท่านฟังกันเลยขะน้อยบัดนี้ พี่น้องเอ๋ย ครั้งหนึ่งนั้นมีหญิงหนึ่งผัวลาวตาย ลาวอาศัยอยู่เถียงนาใกล้ๆ หนอง หนองสระ ตั้งแต่ผัวลาวยังได้ซอยกันขุดเอาไว้ หลังผัวตายได้หลายปีก็ได้มีผู้มาเกี่ยวพัวพันอยู่คนหนึ่ง แล้วก็อีกมื้อหนึ่ง หมอผู้ชายนั้นพัดมาดอกแต่เช้าสิมาเว้าบอกฮักลาว ส่วนว่าลาว หลังจากปลงหม้อข้าวแล้วลงเลาะตามแคมหนอง ตาเหลียวมองดอกหาปู ก่อนนี้มีเพราะเคยได้ แล้วลาวนั้นก็สมใจ พอได้ปูดอกมาแล้วสองสามโตจั่งขึ้นจี่ ในระหว่างที่นั่งจี่ หมอผู้ชายผู้เพิ่นมาดอกแต่เช้าก็มาฮอดดอกที่หมาย แต่ว่าผู้เพิ่นนั่งจี่ปูอยู่นั่นน่ะ เพิ่นนั่นนั่งขี้ฮ้าย ตีนซิ่นบ่แลดู รถบ่ปิดดอกฮอดหู ส่งสลิปบ่มีใส่ คือคนในยุคสมัยก่อนนะ เพิ่นสิบ่มีส่งสลิปใส่กันได้พี่น้องเอ๋ย อันนั่งจี่ปูนะก็นั่งยองๆ พี่น้องเอ๋ย พอตีนซิ่นมันตกลงมันก็เลยเปิดอาซ่าอยู่แล้วขะน้อย ส่งสลิปบ่มีใส่ หมอผู้ชายพอมาเห็นก็ตาค้าง แล้วก็เลยยังบ่ย่างต่อแล้วบัดนี้ หมอนั่นน่ะลอดเข้าตารางแล้วก็ขอเบิ่งต่อ สิขอเบิ่งต่อจนว่าตาเมื่อยล้าพุ้นแล้วล่ะ จั่งสิโยกยากย้ายขึ้นไปเกี่ยวผู้จี่ปู แต่ว่าปานนั้นกะ อันว่าเพิ่นผู้จี่ปูอยู่นั่นน่ะ ก็ยังบ่ฮู้ดอกว่าผู้บ่าวนั้นมาเห็น มัวแต่หยิบปูโตเป็นๆ เข้าใส่ไฟแล้ววางไว้ สุกโตใดก็จั่งเอาดอกมาเมี้ยนกงหว่างขานั่นละใหญ่ หมอผู้ชายบัดนี้ หมอผู้ชายปูบังเบิ่งบ่ได้ ก็เลยเอาไม้ดอกเขี่ยปู เขี่ยปูที่เพิ่นเอามาวางไว้หั่นล่ะพี่น้องเอ๋ย เขี่ยให้มันตกดินแล้วก็เก็บไว้ เพื่อสิได้เห็นคักๆ หั่นล่ะพี่น้องเอ๋ย ทางฝ่ายผู้สาวบัดนี้ พอจี่ปูโตสุดท้ายสุกละเนาะ จั่งแนมเบิ่ง แนมเบิ่งเพื่อสิเอาไปกินกับข้าวแล้วบัดนี้ แต่ว่าปูนั่นน่ะ จากว่ามันหายไปตั้งแต่เหิง ลาวหาเบิ่งจนทั่วแล้ว ก็ยังบ่พ้อ ง้อกึดหลาย แถมอยากฮ้ายดอกท่อกัน เพราะลาวนั้นเริ่มหิวแล้วเด้พี่น้อง
มันไปหายไปตายทางไหน ปูแม่วางไว้กับมือแท้ๆ นี่นะ มันคือไวคือว่าโพดแม่มันแท้ฮะ คนหิวบ่ได้คือหมาหิวได้สู กูสิบอกให้ แต่ว่า เอ๊ะ คันว่าคนเอาไป คันว่าคนเอาไป คนแถวใกล้นี่ก็บ่มี คันว่าคนในบ้านก็ไกลกันตั้งเป็นหลา เป็นผู้ใดเนาะมันสิมาลักเอาอยู่ไกลปานนี้ เอ๊ะ ในนี่ก็บ่มีไผเลยว่า เอ๊ะ
เอ๊ะ ลาวเริ่มสงสัยหมู่ที่เคยอยู่กันมาตั้งแต่น้อยจนใหญ่แล้วล่ะบัดนี้
กูว่าจั่งใดก็แม่นแท้ๆ ล่ะ ต้องเป็นมันนี่ล่ะ เพราะว่าในนี่ก็บ่มีไผ ອີຜີຫ່າ ອີໜ້າຜີປອບ ອີໜ້າໝູເມົາ ອີໜ້າມີແຕ່ຂົນດຳໆເກີດເຕັມໄປໝົດ ອີໜ້າບໍ່ກ້ຽງ ມຶງມາອາໄສຫວ່າງຂາກູຢູ່ແຫຼະ ມຶງຍັงຊິມາລັກປູກູສະແຕັກອີກ ມຶງເດີ ນິໄສເສຍແບບນີ້ແຫຼະ ມັນຢູ່ຮ່ວມກັນບໍ່ໄດ້ແລ້ວລະ ເບິ່ງ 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 ເບິ່ງ
ດ້ວຍຄວາມຫິວເຂົ້າ ລາວຢາກຮ້າຍພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຈາກນັ້ນລາວກໍຮື້ສິ້ນຂຶ້ນ ແລ້ວກໍນັ່ງລົງທາງຂາ ແລ້ວກໍຝ່າມືຮີດເລີຍພີ່ນ້ອງເອີຍ ຮີດແບບບໍ່ຢັ້ງບໍ່ຢຸດ. ທາງຝ່າຍໝໍຜູ້ຊາຍບັດນີ້ ຄັນຊິບອກຊິເວົ້າກໍຢ້ານລາວລະອາຍ ໝໍກໍເລີຍຖອຍຫຼັງອອກໄປຊິໄກໆ ແລ້ວກໍຈັ່ງຮ້ອງເພງນຳທາງຂຶ້ນມາວ່າ
ໂອ້ ດອກຄົນດີ ເບິ່ງດູແຕ່ກີ້ກ່ອນ
ນີ້ ຕາຍຜູ້ບ່າວ ນີ້ນະວ່າມຶງມີບຸນນັ້ນນີ້ ທີ່ຜູ້ບ່າວກູມາກ່ອນ ບໍ່ຊັ້ນລະມຶງເລະ
ກັນບໍ່ທັນໄດ້ ໂອ້ຍນ້ອ ຊ້ຳວ່າຮັກສາໃຫ້ຫຼຸດລອຍ ຕອນນີ້ຮັກຫອມ
ໂອ້ ໂອ້ ໂອ້ຍ ຫາມຶງເອີຍ ສະດຸດຕໍ ໂອ້ຍ ໜ້າຫາມຶງເອີຍ ຕໍແຕ່ນີ້ກໍບໍ່ຫຼົບບໍ່ຕີກູແນ່ເວີຍເຮີ້ຍ ດຽວຜູ້ສາວເຫັນ ໂອ້ຍ ອາຍເຂົາຊິບຫາຍແລ້ວ ໂອ້ຍ ດີນະຜູ້ສາວບໍ່ເຫັນ. <coughs> ເອີຍ ເພິ່ນຢູ່ຖຽງບໍ່ນໍ ແນ່ນອນ ແນ່ນອນ.
ອ້າວ ຢູ່ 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 ອ້າຍ
ເດີນຂຶ້ນມາທາງຖຽງພີ້ເດີອ້າຍ. ຈາກນັ້ນຫຼັງຈາກໝໍຜູ້ຊາຍຂຶ້ນໄປທາງຖຽງແລ້ວ ລາວກໍຈັ່ງຄ່ອຍໆຂຽບຄຽງ ລຽບລຽງຖາມເບິ່ງວ່າ
ເອີ ນີ້ນະອ້າຍເອີຍ ຂໍໂທດເດີ ເພິ່ນວ່າອ້າຍ ແມ່ນເຈົ້ານັ້ນນະ ອອກມາຕັ້ງແຕ່ດອກຍາມໃດ ແມ່ນເຫັນໃຜກັນແດ່ບໍ່ ລະຫວ່າງມານຳທາງນັ້ນ.
ຖາມເບິ່ງວ່າຖ້າມີຄົນແລ້ວກໍແມ່ນຜູ້ນັ້ນລະມາລັກປູລາວ.
ຂີ້ດຽດ
ຄືເມື່ອຕອນອ້າຍມານັ້ນບໍ່ເຫັນໃຜດອກຍາແມ່ ແຕ່ຫາກຖາມວ່າອ້າຍມາຕັ້ງແຕ່ຍາມໃດວ່າຕິ ໄອ້ພວກຄົນມັກເມົານີ້ກະມາຕັ້ງແຕ່ຟ້າເລີ່ມແຈ້ງ ແສງຕາເວັນນັ້ນກະພວມຂຶ້ນ ແນມເຫັນພໍສີປົມໂພພຸ້ນແລ້ວ ແມ່ມັນ. ຂໍໂທດຍາແມ່ຊັ້ນດອກ ແຕ່ວ່າອອກມາຮອດໝ່ອງນີ້ນະ ເຫິງປານໃດອ້າຍນະກະບໍ່ຮູ້ ແຕ່ອ້າຍນີ້ກະມາທັນຢູ່ ມາທັນຕອນທີ່ເຈົ້ານັ້ນນະ ຕູວ່າ ເອີຍ ໂທດເດີ ວ່າຂອງເຈົ້າລັກກິນປູນັ້ນແລ້ວ ຍາແມ່ເອີຍ.
ຕາຍແລ້ວແບບນີ້. ຕາຍແລ້ວ ກັນແມ່ນນີ້ ຢູ່ໃນໂລກໃບນີ້ຕໍ່ໄປອີກບໍ່ໄດ້ແລ້ວ ຂໍຕາຍດີກວ່າ.
ກໍໜ້າເຫັນໃຈລາວຢູ່ດອກເນາະພີ່ນ້ອງເອີຍ ຖ້າຜູ້ອື່ນຜູ້ໄກມາເຫັນກໍບໍ່ວ່າດອກ ອັນນີ້ພັດຜູ້ບ່າວຜູ້ທີ່ມາບອກຮັກລາວ ລາວກໍອາຍແລະ ໃຜຊິທົນໄດ້. ຈາກນັ້ນລາວກໍເອົາມືສອງມືປິດໜ້າປິດຕາ ແລ້ວກໍແລ່ນລົງໜອງ ຫາຍໄປເລີຍພີ່ນ້ອງເອີຍ. ແຕ່ໃນເລື່ອງນະ ເພິ່ນບອກວ່ານາງມາເກີດມາເປັນແມງໜ້າງຳຊັ້ນເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເອົາລະ ຄລິບນີ້ຜູ້ຂ້າເວົ້າມາຫຼາຍມາຍາວແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ ຮູ້ສຶກວ່າຊິຍາວເກີນແລ້ວຄລິບນີ້. ເອົາໄວ້ສ່ຳນີ້ກ່ອນກໍແລ້ວກັນ ເອົາໄວ້ຄລິບໜ້າ ຖ້າມີໂອກາດ ຖ້າມີເລື່ອງມີລາວມາ ຖ້າຫານິທານໄດ້ຈັ່ງຊິມາເວົ້າໃຫ້ພີ່ນ້ອງຟັງກັນອີກ. ສຳລັບຄລິບນີ້ຂໍກ່າວຄຳວ່າສະບາຍດີຂະໜາດ ບາຍບາຍ.